ครับและต่อไปจะเป็นพิธีการมอบถ้วยรางวัลนะครับในทัวร์นาเมนต์ PAISAN STEEL CUP นะครับรุ่นอายุ 38 ปีขึ้นไปนะครับ
ไก่ครับไก่
เดี๋ยวดูด้วยฮะเดี๋ยวรอกุ๊กไก่นะครับ นักเตะทีมแกมโบครับรบกวน ถ้ายังไงกำลังเดินมา ประลัมพิธีนิดนึงครับผม เอาเลยนะ เอาเลยนะ ครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ PAISAN STEEL CUP นะครับรุ่นอายุ 38 ปีขึ้นไปวันนี้ก็ทำการแข่งขันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราได้ผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศเรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการมอบถ้วยให้กับทีมรองชนะเลิศนะครับ ทีมรองชนะเลิศ PAISAN STEEL CUP รุ่นอายุ 38 ปีขึ้นไป ได้แก่ทีมแกมโบสตาร์ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอเชิญพี่หลังนะครับคุณสุภชัยพิรัตน์โยธินเป็นผู้มอบถ้วยนะครับให้กับทีมครับผม เฮ้ ขอเสียงตบมือนะครับ แล้วต่อไปก็ขอถ่ายรูปร่วม ถ่ายยังฮะ ถ่ายแล้วนะ ขอบคุณทีมแกมโบสตาร์ครับขอบคุณครับ ทำไมเค้กเต็มตัวเลยครับคนนี้ <laughs> แล้วต่อไปขอเรียนเชิญทีมลายพรางครับบนเวทีเลยครับผมเรียนเชิญครับ มาหมดเลยมาเลยมาเลย
มาโอมาโอมาโอ
<laughs> ไวทุกอย่างครับพี่เล็ก
โอมามาดิ
ครับ
เสื้อมีอ่ะเสื้อมีอ่ะใส่เนี่ยบนโต๊ะอ่ะ
เวทีไม่พอย่อข้างหน้าก็ได้นะฮะ โอเคจะได้เห็นกันทั่วๆ
ตรงไหนก็ได้นั่นแหละ โอใส่มาโอใส่มาโอใส่เสื้ออะไร
ใส่เสื้อรับถ้วยครับครับผมใส่ทันไหมครับใส่ไม่ทันถอดเสื้อก็ได้นะครับ ข้างในก็คงลายพรางกัน
ได้ไหมพี่
ได้ครับตากล้องบอกได้ ครับ และรางวัลชนะเลิศ PAISAN STEEL CUP รุ่นอายุ 38 ปีขึ้นไป ได้แก่ทีม ลายพราง และคุณสุภชัยพิรัตน์โยธินก็จะเป็นผู้มอบถ้วยกับกัปตันทีมนะครับคุณเล็กนะครับนี่ ขอบคุณนะครับทุกๆทีมนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขัน PAISAN STEEL CUP นะครับในรุ่น 38 ปีขึ้นไปและขอบคุณทีมลายพรางของคุณแกมโบและอีก 2 ทีมนะครับที่ได้ร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ มีโอกาสในครั้งต่อไปนะครับเราจะได้พบกับทัวร์นาเมนต์ดีๆแบบนี้อีกที่สนามพัฒการสปอร์ตคลับนะครับ สำหรับวันนี้พิธีการมอบถ้วยก็เสร็จสิ้นที่เรียบร้อย กราบขอบพระคุณครับ
คลิปเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้คลิปใช่ไหม อันนี้คลิปอะคลิปแค่เมื่อกี้เนี่ยเอาคลิปแค่เมื่อกี้เนี่ยเอาคลิป
เอาใหม่
เอาคลิป วิดีโอมาเร็ว วิดีโอคลิปเมื่อกี้เนี่ยเอาคลิปเมื่อกี้เนี่ยคลิป เอาคลิปแค่เมื่อกี้เนี่ย
ย่อลงมาอีก
จอยตรงกลางก็ได้
ขึ้นนะครับ
นั่งเลย ไอ้กบเลี้ยงไม่ได้กบเลี้ยงลูกหวย
ถูกหวย40 บาทได้1,200เลยนะ
คุณไปยืนอ่ะใครถ่ายให้คุณ
นี่บางเล็บถ่ายรูปก่อน
อันนี้ใครกล้องใครถ่ายรูปเนี่ย
ผมอยากรู้ว่าพี่ไก่ไปไหนครับให้ผมเอาเสื้อมาให้แล้ว
เอากล้องนี่ไง
ถ่ายรูป
ไม่ใช่ผมจะบอกผมไม่ฟัง
กล้องก๊อฟก็ได้
ไอโอถ่ายรูปดีกว่า
หล่อว่ะพี่กบวันนี้